สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้พี่พรมีไม้สวยๆ แม่พันธุ์มาอวด กระบี่นายร้อยพี่พรกระถางนี้สวยมาก น้องเป็นบอนใบหอก แล้วก็ป้ายด่างอดีตเคยเทพเคยแลนนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องออกดอกให้พี่พรแล้ว เป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ก้านใบก็แข็งแรง ลูกก็ดก แล้วก็ออกดอกด้วย ป้ายสวยทุกคน ป้ายสวยมากดู ใบนี้ป้ายสวยที่สุดเลยนะคะ นี่ก็สวย เป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะคะเพื่อนๆกำลังเทรนฮิตติดกระแสใบหอก แล้วก็ด่างป้ายด้วย สวยงาม เย็นนี้น่าจะส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เริ่มเปิดแล้ว สวยมาก